ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับ ห้า อันดับบั๊กที่โกงที่สุด ตั้งแต่ผมเคยทำมา อย่างเช่นเป็นบั๊กที่สามารถทำใน rank ได้ เป็นบั๊กที่ใกล้เคียงกับโปรที่สุด และเป็นบั๊กที่สร้างปัญหาให้กับผู้เล่นคนอื่นได้เยอะที่สุดอยู่ใน ห้า อันดับนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากบั๊กที่หนึ่งนะครับ เป็นบั๊กที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในจั่วของบ้าน สาม ชั้นได้ ซึ่งการเข้าไปนะครับจะไม่สามารถยิงคนอื่นได้ แล้วคำถามคือมันจะโกงยังไง ความสามารถของมันก็คือสามารถใช้แคมป์ได้นั่นเองนะครับ และก็สามารถทำใน rank ได้ด้วย ซึ่งถ้าโชคดีนะครับจะสามารถอยู่ใต้ท้ายวงได้เลย แล้วการออกจากจั่วก็ทำได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเราไปดูกันสักหน่อยว่าบั๊กนี้มันเป็นอย่างที่ว่าจริงไหม
พี่อยู่อีกฝั่งนึงพี่แต่ผมอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ใช่คนละฝั่งเลยคนละฝั่งเลย
อ่าโอเค ฝั่งนี้คือกูฝั่งนู้นใช่ไหม
โอ้ยกางเกงในพี่ไอเข้าวินป่ะ
ฝั่งนู้นคือหลังคาปะฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ไหนไหนไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเดี๋ยวผมจะไปอยู่ตรงนี้
โอเค
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเอานะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
เริ่มเลยเริ่มเลย อุ้ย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 
เฮ้ยโดนนะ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 หนึ่งนัด
พี่ไอโดนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ยังไง
อ่าแม็ก
อ่า
พี่เพิ่งลงราคานะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เออรอก่อนรอก่อนนะ
โอ้ยพี่บินที่ไหนวะ
โอ้ยไอ้แม็กมึงอมตะเหรออมตะเหรอ
เอ้ยพี่พี่พี่สามมันสามมัน
ไอ้วินมันชุบชุบจากข้างข้างในบ้านเหรอโอ้ย
มันมัน
มึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยนะ
อะไรพี่ไปดูหน่อย
อะไรกัน
เหี้ย
ผมไม่ได้อยู่ข้างล่างบ้านสักหน่อย
เนี่ย
มึงเนี่ยนะมึงมีกี่ชีวิตเนี่ยแม็ก
<laughs>
อ่ะ
พี่ลงไปเหรอ
ผมมาตาเว้ยพี่ผมมาตาเว้ย
มึงมีกี่ชีวิตวะแม็ก
ไหนไอ้
มึงมึงมึง
ผมติดตายแล้ว
อย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำน้องชายผมอย่าทำมัน
เออกูไม่ซ้ำกูไม่ซ้ำกูไม่ซ้ำ
ยิงยิงยิงแม็กยิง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 
โอ้ย
ใช่
เอาว่า
อืมก็นะ
ผมลาชีวิตอะพี่
ระวังตัวไว้ให้ดี
ไอ้วินอยู่ไหนวะกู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 ต้องจัดการลูกพี่มึงก่อนว่ะ
อ่าพี่ลองหาพี่ลองหาพี่ลองหาพี่บินอ่าอ่าพี่ลองหา
โอ้ยไอ้วินอยู่ในบ้านปะวะ
อ่าพี่ลองหาดูก่อนนะ
มันต้องทุบจาก ทะลุกำแพงอ่ะ
<laughs> เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
ไม่หรอกไม่หรอก
มึงนี่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ยิงแล้วยิงแล้ว
เอาเริ่มเลยเอาเลยเลย
เร็วแล้วเร็วแล้วพี่เร็วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินว่ะเกินว่ะ
เฮ้ยเกินมาพี่เกินมาเกินมาเกินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำน้องชายผมเกินไปบ้า
พี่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 ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
เอาเลือดเหรอไม่มีไม่มีโอ
ไปมึงอ่ะ
ไอ้พี่พี่พี่
้
ไปมึงอ่ะ
เอาซุบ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 
ซุบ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 
ซุบสวัสดีครับ
มึงทุบได้ไงวินมึงอยู่ไหนวะ
<laughs>
มึงอยู่ไหนวะไอ้วินกู
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอ้
โอ้พ่อมึง
เฮ้ย
ยเอ้ย
มึงบักใน
เฮ้ยทำไมทำไมแบกมา
มึงบัก มึง
แบกก็มา
มึงบักใช่ไหมเนี่ย
ไป
อาจารย์
อะไรวะพี่พี่ไอเดินมาทางนี้มาเดินมาทางนี้เดินมาตรงมาตรงมาตรงมา
มึงเห็นกูเหรอ
เออ ไปต้องเจอไปต้องเจอ
เฮ้ยคืออะไรโผล่ไม่รู้วินไอ้สัตว์
ไป
มึงเข้าไปยังไงไอ้วิน
พี่พี่มาดูหัวมาดูหัวพี่บินพี่มาดูหัวพี่บินอ่ะอ่ะ
ไอ้วินมึงเข้าไปไง
อันนี้คือออกมาแล้วอันนี้ที่ที่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงเข้าไปไงวะ
พี่ดูข้างล่างได้พี่ดูข้างล่างก็ได้
โอ้ย
ดู
อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
นะดูนะดูนะดูนะ
อ่า
เอ๊ะ
ไปพี่ไป
อ้าวไอ้เหี้ยมันอะไรวะ
บั๊กแรกนะครับก็ถือว่าเอาเปรียบผู้เล่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาบั๊กที่สองครับเป็นบั๊กที่เราสามารถเข้าไปในหินได้โดยที่ไม่สามารถยิงคนอื่นได้เหมือนกันกับบั๊กเข้าจั่วนะครับแต่สามารถเข้าหินได้ทุกที่และไม่ใช่แค่หินทั้งสิ่งก่อสร้างทั้งอาคารในเกมนะครับซึ่งเราจะใช้แคมป์ที่ไหนก็ได้ที่มีหินอยู่ในวงและใช้ลอบโจมตีได้เพราะว่าสามารถออกมาจากหินหรือว่าอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆได้โดยง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูความโกงของมันสักหน่อยว่ามันเกิดปัญหาสำหรับผู้เล่นมากน้อยแค่ไหน ไม่น่าเข้าได้ปะเฮ้ยได้เฮ้ย ได้เฉยในวงในวงด้วย
ได้เฉย
พวกมึงโดนกูเล่นแล้วไง
ทำไมไม่ตายเฮ้ย ยิงไม่ได้เด้อ
นี่ไง
ไอ
นี่ไง
้ตัดต่อตัดต่อแต่ไม่แต่ไม่เป็น
นี่ไง
damage ไอ้
นี่ไง
ไอ้
เฮ้ยตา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 ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้ค่ะ
ตายตายพวกกูเลยตายพวกกูเลยคือตัวนี้มันจะยิงคนไม่ตายนะครับแล้วก็คนจะยิงเราไม่ได้แล้วก็ยิงคนไม่ตายเหมือนกันนะ
ไม่พี่ตัวนึงพี่
อุ้ยนี่ไง
อีกตัวนึงอยู่ไหนนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย สวัสดีเพื่อนหินมีชีวิต
นี่ไง งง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 เหลือแค่แค่สองคนงง อะไร
เออจ่ายวอดิพี่จ่ายวอ
อะไร
ไอ้
อะไรอะไร
จ่ายวอ
อะไร หาแล้ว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 
พี่พี่วงมาวะพี่
ถ้าเราทำงี้เหรอแบ็คออกมางี้เลยอ่ะ
มันคงงงอ่ะ เอ้ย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 ทะลุพี่ยิงทะลุ
โอ้ยเสียชีวิตเดี๋ยวเสียชีวิต กูเกือบตาย บั๊กต่อไปครับบั๊กที่สามซึ่งคล้ายๆกันกับบั๊กที่หนึ่งกับบั๊กที่สองแต่ตัวนี้จะสามารถยิงออกไปได้และทำให้ผู้เล่นตายได้เลยนะครับและแถมยังสามารถทำในแรงได้อีกด้วยเป็นบั๊กที่โกงและเกิดปัญหากับผู้เล่นมากพอสมควรเลยนะครับยิงทะลุได้จริงเหรอ
อ่ะพี่ยิงไอ้วอดิ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค เราโดน
เฮ้ย
เราโดนแบนแน่เลยเว้ย
เฮ้ยผมไม่อยู่กับพี่แล้วผมไม่อยู่คนเดียวเลย
เราโดนแบนแน่เลยเว้ย ภาพชัดสามร้อยหกสิบองศามากเลยแบ็ค มันยิงมาแล้ว เดี๋ยวรอมาเก็บศพแล้วพี่จะสวนขึ้นมาเลย เอาแบบใกล้ระดับเพชรดีอย่างเงี้ยเลยโอเคนะพี่ว่าโอเคนะตายตายแล้วเออกูเก็บของแม่งหมดเลยเฮ้ยของมันเข้ามาในหินปะเนี่ยแบ็ค
เฮ็ดดี มันจะมาของอ่ะ
เฮ้ยมันเข้ามาในหินว่ะเร็วเร็ว
อ่ะยิงยิงยิงเรียกมาก็ได้ยิงเรียกมาก็ได้มันไม่มา
ไอ้ว่าเดี๋ยว ได้ไหม ไม่มา
ใช่เหมือนของมันฟูอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น หัวหัวเน้นๆ
แย่แล้วแย่แล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมากๆเลยมาทุบกันดิมาทุบมาทุบกันดิมาทุบกันดิ
เออ ยิงขู่นี่พี่ มาเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อย่าเพิ่ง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 ให้มันอยู่นิ่งก่อน
โอเคโอเค
โอเค ไอ้ไอ้
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำมาทำมาทำมามันทำอะไรนะไม่ได้อยู่ดี
เอ้าไปไหนแล้ว
ดีว่ะ
เอายิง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 
ดีมันดีมันดี เอ้ยไม่ทัน
เอา
เฮ้ยดีเลย ตะเลิดไปดู
โอ้
ตะเลิดไปเลยตะเลิดไปแล้วบั๊กต่อไปนะครับบั๊กที่สี่เป็นบั๊กที่ถือว่าโกงไหมก็ไม่เชิงครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำในแรงได้แต่ถ้าเข้าแรงนี่จะโกงมากๆเพราะว่ามันต้องใช้สเก็ตบอร์ดในการทำนะครับซึ่งในแรงไม่มีนั่นเองจะมีก็แค่ในโหมดธรรมดาแต่ถึงยังไงมันก็โกงอยู่ดีแหละครับเพราะว่าบั๊กนี้มันก็คือบั๊กล่องหนสามารถยิงผู้เล่นคนอื่นตายได้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเดี๋ยวเราไปดูความโกงของมันสักหน่อยนะครับว่ามันจะโกงมากแค่ไหน
ยิง
ตกใจตกใจหนีหลบมุมหลบมุมคือมึงอย่าสอนเลยด้วยแบบนี้จริงๆอันเนี้ยอันนี้
ไม่สอนผมตัด
ไม่สอน
คือไม่
ทิ้งเลย
ไม่สอน
สอนนะ
ผมผมตัดท่อนท่อนสอนทิ้งเลย แต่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 ผมสอนพี่นะ
กูไม่อยากรู้กูไม่ต้องการรู้ด้วย
เอาให้ดาวคนหนึ่งดิ เอาให้ดาวคนหนึ่ง
หนีหนีหนีขึ้นป้อมหนีขึ้นป้อม
เฮ้ยสามคนพี่สามคนพี่พี่ไปหามันเลยพี่สามคนพี่ไปหามันเลยเออพี่ไปหามันเลยกลางวงรอมกลาง
วิ่งไปด้วยเลย
ผมบอกเลยว่ามันยิ่งกว่าโปรวาร์ปพี่ผมพูดตามตรง
วงรอม <laughs> สวัสดี
อะไร
เอาวะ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 
ครับ สวัสดีครับ
เอางงงงเอางงงงงง
ดาวดาวดาว
ตั้งไอ้บอลมั่วเลยตั้งไอ้บอลมั่วเลย
วาย นี่นี่
เอางงงงงง
งงงงงงเป็นใครก็งงครับพี่
ดาวดาว ดาว ดาว
เฮ้ยพี่พี่เนี่ยปั๊มยาข้างหน้าพี่เนี่ย <laughs> ไปไปยิงยิงยิง ตรงนี้ก็ยิงได้
อะไร
<laughs> ตรงนี้ก็ยิงได้
อี มันงงมันงงมันงงแล้ว
พี่ไอ้ดูพี่ไอ้ด
มันงงแล้วมันงงแล้ว
ู
ไม่ชุบกัน
<laughs>
ไม่ชุบกัน
มีระเบิดหย่อนไหมพี่มีระเบิดหย่อนไหมระเบิดหย่อน
อย่างเร็วเลย
เฮ้ยเข้าวงดีกว่าพี่เข้าวง
เอาไงเดี๋ยวรอดูก่อน
เอาตัวในวง
เฮ้ยแตกแตกชุบกันไม่ได้
ไปเลย
ปล่อยแล้วกู <laughs> เป็นไงพี่เป็นไง
คือวงบีบมันก็ไม่ตายใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ไม่ตายคือคือร่างผมมันอยู่นอกวงแล้วตอนเนี้ยคือคือคือร่างต้นอ่ะอยู่นอกวง
ล่าง บางปี
<laughs>
<laughs>
งงงง
ตูมตูมตูมอะไร อะไรครับอะไร
ด้วย
เร็วจริงๆมึงคือสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันเนี่ย
พี่พี่ใช่พี่
<laughs> มีสองล่าง เข้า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 ไปเข้าไป
เข้าด้วยเข้าด้วยเพื่อนเข้าด้วย
นี่นี่นี่มันกันแล้ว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 
อะไร อะไรเพื่อนอะไร
ไปพี่เข้าไปเข้าไปมันพี่เข้าไปมันเข้าไปมัน
เออ
เรียบร้อยไม่ชนะเฉย
พี่ดูคนดูผมยี่สิบสี่คนนะ
โอ้โห
พี่ดูดิ
คนดูยี่สิบสี่คน
บั๊กสุดท้ายนะครับสำหรับบั๊กนี้เป็นบั๊กที่โกงที่สุดเท่าที่จะเคยเกิดขึ้นในเกมนี้แล้วนะครับมันคือบั๊กอมตะบั๊กล่องหนแถมยังสามารถขึ้นที่สูงได้อีกคล้ายๆกันกับบั๊กล่องหนเมื่อกี้นะครับแต่เรียกได้ว่ามีลูกเล่นเยอะกว่านั่นเองตามมันไปเดี๋ยวตามมันไปตามมันไปคือนี่เขาไม่เห็นผมนะนะครับเขาไม่เห็นผมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในโหมดสร้างห้องกดมาธรรมดาแบบปกติที่คนทั่วไปเล่นเลยนะครับประมาณนั้น
คนปกติเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหาจังหวะเฮ้ย หาจังหวะก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนยิงในป้อมพี่ในป้อมในป้อมพี่ไปไปยิงยิงไอ้คนในป้อมกันได้พี่
เออเออโอ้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 ยลำบากแกไว้เหี้ยโคตรลำบากแล้วไอ้สัตว์เราไปยิงไอ้ตัวมันป้อมดีกว่ามันแคมป์ใช่ไหมนี่ขนาดธรรมดาก็ยังแคมป์มันป้อมมือฮะมันแคมป์บนป้อมมือเดี๋ยวจัดเอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแคมบนป้อมเหรอแคมเหรอกระโดดไปกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นไปถ้าโยนระเบิดได้มันจะดีมากเลย
แคมป์บนป้อมมือ กระโดดขึ้นไปครับกระโดดขึ้นไปครับกระโดดขึ้นไปครับ
ไอพี่วางหุ่นดิพี่วางหุ่นได้ปะ
กระโดด ไม่รู้เว้ย
ลองลองเฮ้ย
แบ็คแบ็คแบ็คเฮ้ยโยนระเบิดได้ด้วย
เฮ้ยระเบิดได้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่พี่อย่าระดับอย่าระดับพี่อย่าระดับ
โยนไอ้ดอกขังแม่งไว้เลยนี่ไง ขังแม่งเลยแล้วก็
ไอ้วอ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เออ
กูว่ายิงได้แบ็คกูว่ายิงได้เชื่อกูไหม
เอง เองก็ยิงได้อ
กูว่ายิงได้
ุ้ยผีผี
ผีหลอกไงๆไรสัตว์ยืนดูเลยเบิ่มเบิ่มยืนเบิ่มเบิ่มเลยแบ็คไหนวะ
ผี
มาดิมาดิเอาให้หัวแตกไปเลยนะ ยิงได้ด้วยแบ็คไอ้เหี้ยเอ้ยยิงได้ด้วยเออ
เฮ้ยพี่ไม่ไม่เฮ้ยนั่นอันนี้บินได้
แบ็ค ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คือ สรุปนะครับสรุปคือเราจะไม่สอนอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับบั๊กนี้ทุกคนอย่าไปหาทำนะครับผมจะทำเพื่อเป็นกรณีไว้ศึกษาให้ จี เอ็ม ไว้แก้นะครับประมาณนั้นแล้วก็เพื่อความบันเทิงเนาะโอเค เฮ้ยแล้วมันยิงอะไรมันยิงอะไรแล้วมันเห็นหรือวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันลอย
เฮ้ยมันขึ้นป้อมมันขึ้นป้อมพี่แม่มันขึ้นป้อมมันขึ้นป้อมพี่มันนึกว่ามีคนอยู่บนป้อมเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหมึงยิงเลยไปสามสี่ลูกเลย
อ่า
ยิงไปหาใครวะนั่นนายสัตว์
มันนึกว่ามีคนอยู่
อย่ายิงเขาเขาหน้าเขาหลังอะยิงอย่ายิงเข้าใจไหมเขาหน้าเขาหลังอะอย่ายิงเข้าใจไหม
เดี๋ยวมันขึ้นป้อมเดี๋ยวจะรู้ว่าผีไม่จริง <laughs> พี่อย่ายิง พี่อย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบสบายแล้วเว้ยเฮ้ย
ไอ้ยเราอยู่กับกลางวงเลยพี่เดี๋ยวรอวงบีก่อนก็ได้มั้งแล้วเราขึ้นไปอยู่บนอ่ะ
อุ้ยแบบ รอนวันสุดท้ายอะไรก็ก็ได้อะไรแบบนั้นก็ได้แต่ไม่ได้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับดีละอ่าอ่าอ่าตาย
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะโอ้โอ้ตายตาย เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแม็กหนึ่ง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  โอเคตอนนี้เราเราจะอยู่ในวงนะครับ เราจะเตรียมเตรียมตัวอยู่ในวงเลยอ่าประมาณนี้ขึ้นไม่สูงแล้วกันประมาณนี้ครับกูไม่คิดเลยว่าบั๊กนี้มันจะสุดยอดได้ขนาดนี้ไม่เคยเจอบั๊กอะไรที่สุดยอดได้ขนาดนี้
ลองยิงมันดิพี่ลองยิงมันดิพี่
กูแบ็คกูว่าล่องหนที่เราเคยทำน่ะแม่งยังยังไม่สุดเท่าอันนี้ด้วย
อ่า อันนี้มันขึ้นได้เนาะ
เออแล้วแล้วสัตว์เลี้ยงกูไปไหนเนี่ยไอ้เชี่ยสัตว์เลี้ยงกูยังไม่อยู่กับกูอะ แบ็คแล้วแล้วมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไร
<laughs> เอาอยู่ไงถ้าเราไปแล้วไปด้วยกันไง
เออโอเคโอเคนะนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการเลยละกันเดี๋ยวรอวงบีสุดท้ายเลยผมจะรอวงบีสุดท้ายเลยนะ
จัดการ แล้วให้มันอยู่นิ่งๆพี่
ชี้โคตรขี้โกงชาวบ้านเลยบั๊กเนี้ย
ยิงพี่ลองยิงหยอกมาดิพี่ลองยิงหยอกมาดิพี่ เอ้ย <laughs> ไอ้ได้หรอได้หรอ ยิงยิงหยอกอีกพี่ยิงหยอกอีกพี่
งนไปเลยงนไปเลยอาจจะ
โอ้ยเฮ้ยยิงหยอก มันไปหาไม่เจอ ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
ก็ปั๊มยาสิปั๊มยาสิเออปั๊มยา
เออผมยา
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ผมยา
ปั๊มยา
แล้วระเบิดไปเยอะดีกว่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนกันนะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเลย
เราไม่เห็นน้อนเลยอ่ะ
ยิงเลยดีกว่าแบ็คยิงเลยดีกว่าวงมาหรือเปล่า
ยิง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 
เฮ้ยตายวง
ยิงนี่ <laughs> ไอชนะเลยดีกว่า
ก็สำหรับห้าบั๊กที่ผ่านมานะครับมีบางบั๊กที่แก้แล้วและก็ยังไม่แก้อย่างเช่นบั๊กที่เข้าหินและยิงคนอื่นได้ตัวนี้แก้แล้วนะครับซึ่งสำหรับช่องผมที่ผมทำบั๊กผมก็จะไม่สอนนะครับสำหรับบั๊กที่มันโกงจะสอนก็มีแค่ทริคเทคนิคตรงที่ซ่อนที่แอบอย่างนี้ก็จะสอนนะครับก็จะเปิดเผยการทำให้ดูให้เห็นได้ว่าทำยังไงแต่สำหรับบั๊กที่มันโกงและมีปัญหาต่อผู้เล่นอื่นผมก็จะไม่ทำให้เห็นถึงขั้นตอนในการทำนะครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับและก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ